ในสายน้ำอันลึกของแม่น้ำโขง มีพญานาครรูปงาม นามว่าพญาอัคนีสี ผู้มีลำตัวสีเขียวประกายทองและฤทธิเดชมากล้น แต่แม้จะมีอำนาจเหนือเหล่านาคทั้งหลาย ท่านกลับรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เสมอ คืนหนึ่ง แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นสีเงินงาม พญานาครแปลงกายขึ้นมาเดินบนฝั่งมนุษย์ และในค่ำคืนนั้นเอง เขาได้พบกับมัลลิกา สาวชาวบ้านที่มักมานั่งริมโขง เพื่อร้องเพลงขับกล่อมให้ธรรมชาติฟัง เสียงร้องของนางใสเหมือนระฆังแก้ว นุ่มเหมือนสายลม จนหัวใจพญานาครที่แข็งแกร่งยังสั่นไหว เขาจึงยืนฟังอยู่ทุกคืน มองนางเงียบๆ ราวกับมนต์สะกด วันหนึ่ง ลมพัดแรง มัลลิกาเกือบตกน้ำ พญาอัคนีสีรีบคว้าไว้ทัน นั่นเป็นครั้งแรกที่สายตาทั้งคู่สบกัน นางถามด้วยความสงสัย ท่านเป็นใคร เหตุใดจึงปรากฏตัวขึ้นมาจากที่ว่างเปล่าเช่นนี้ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าเป็นเพียงผู้เฝ้าดูเจ้ามาเนิ่นนาน จากวันนั้น เขามาเจอนางทุกคืน นั่งฟังนางร้องเพลง เล่าเรื่องลำน้ำ เรื่องดาว เรื่องความฝัน หัวใจของพญานาคก็ค่อยๆ ผูกพันกับความอบอุ่นของมนุษย์หญิงผู้นี้ แต่ความรักของพญานาคกับมนุษย์ไม่เคยเป็นเรื่องง่าย เหล่านาคในเมืองบาดาลเตือนว่า รักมนุษย์นั้นมีแต่ทุกข์ จงตัดใจเสีย แต่เขากลับตอบว่า แม้เป็นทุกข์ ข้าก็ขอเลือกด้วยหัวใจตนเอง คืนหนึ่ง พญานาคจึงเปิดเผยความจริง มัลลิกาไม่ได้หวาดกลัวแม้แต่น้อย เพียงกล่าวว่า ข้าไม่ได้รักเพราะท่านเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่ ข้ารักหัวใจของท่านเท่านั้น พญานาคยิ้มด้วยน้ำตาแห่งความสุข ในที่สุดความรักก็ไม่แพ้ชะตา ตั้งแต่นั้น ทุกคืนเดือนเพ็ญ ผู้คนริมโขงจะได้เห็นแสงสีเขียวทองลอยเหนือผิวน้ำ เป็นสัญลักษณ์ว่า